ขาบไนไหนพี่พี่ไปพี่ไปมันไม่รู้พี่นะมันไม่รู้พี่นะใครดักวะพี่หลับพี่หลับเนี่ทบันทามาไม่แหมบัวบาใครดักวะไว้ัวไก่เออเนี่ยแล้ว่าให้ใเล่นไปรับไปสักอืมไวรัสตั้งสิสี่มีเห็นนะสี่สี่สี่มีเห็นนะสี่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 เมลัยอ่ะพี่เมื่ลัยอ่ะสี่อ่ะอ๋ออ๋อ

ไ่เลยไม่เลยในในซื้อในซื้อคอนโทรเนียวแล้วคอนทรยวนี่อนโลกไม่ไจังหวะเนี่ยจังหวะเนี่ยใครใครใครจะเใครยัก่ไหวไปบ้านแดงเลยบ้านแดงเลยบ้านดเลยีหลยยอยไปบ้านแดงเลยพีพี่ลีมห้ตัวพีาพีมาหตัวพีอะไรนะ ก่อนทีจ็บก่อน euh ๋ยเยเดมก็เจ็บเลยนี่สู้ไม่เทียดเี่ยเฮ้หลามาาเขียนมหลามาไปน้องไปน้องแข่งมาแข่งมาข้าวข้าข้าวัข้าวน้องก็อก็แตก รถตัวนึ่งไปยอครับตายพุกทายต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 ายกลับมาช่วยเฮ้ยมปตายไปตายไปตายไปตายเฮ้ยไอ้บ้าเนี่ยเนี้ยบ้านล้วพี่นี่ตอนแรกี่มาพี่ไม่ไหวไมทำไมดิออกไปอยู่ไปอยู่ดเข้า มีโลบันตุมตายติดจะน้องแล้วพี่รอทางพี่สิิมาทางพี่ติกเหมือนเมือนวัวโดนตานนอะไม่วัวโดดครับเซนเลยเซ็นเลยน้องมาเดไกุ่นเดีไก่ลุ้นเดียไก่ลุ้นเนีปาวไม่ดีป่ะไม่ดีป่ะอยู่ครบเลย เฮ้ยตกหลับนเรื่องมันอยู่ต่อไอ้ต่อตักไอ้ตอตักพวกมันด้วยเรื่องแล้วพี่เก็บของพี่เล่นเลยไปยาไหมก็เลยไปกันหงุงหงิดปะพี่เป็นเรื่องอะ u s พี่ไก่มาหน้าพี่เต็มเลยเนาะโอ้พี่ไม่ได้หรอไม่ยิงไก่ก็ร้อยสองร้อยเลยหรอไม่หนีแล้วงูมาต้องขัสเกตเตอร์งูมาก็ได้หน้าพี่ตัวนึ่งสองตัวเลยนะเหี ตามัว่อวไหวตัไหกันตามตัวสวยเลยเยนีรอ่หนังเนเดงตัวนึงดลตายศพพี่พี่ศพพี่ศพพี่เนาะาเลยหลือตัวเดียวหลือตัวเดียวเลยหลือตัวเดียวเลยไม่ถูกตัวนี้ไม่ถูกนอนดิพี่นอนดินอนไม่ไม่นอนไม่นอน ไอ้เหี๊ยบสอบอารมาพี่เก็บดึงไปเล่นเลยพี่ว่หน้าโพสหน้าโพสมีนะเออหน้าโพสไปดูหลังมาเจ็บปิ๊งเลยนะไปดูหลังเฮ้ยดีซอมาหลังโพไแล้วหลังโพสน่อยอยู่อยอยู่อาะไรแยั่แท้ะไแหลงไงโอ้โหแม่งพวกค่มันจะรวบเราไดมาเชิดคอขวิโคตรเหมือนต้งเ

หเลแกันเลยห้าห้ามาดิห้นมาดิสัตแรกกันเลยรอรอรอนี่อปดิออกมาป่าดิป่าดิสัตว์เอาออกมาเอาเรื่อย ไปเลยเอาบ้าเาเา้าแล้หินสอ่ะพี่ไม่รู้มันโกยไปป่าอ้ไก่บ้ามันออมักเลือดตกตายโอ้โหมัน้อมอ้อมาเหรียญสอตัวแดงไว้พี่แดงไว้แดงไว้องไปตลปแล้ว ระวังูไม่ทำคามเอ่อที่ไหนระวังเียล้นมาเาหลอมมันมีอันนี้อยู่ข้างหน้าออมอ่ะไอ้ต่อครอ่ะมันไไหนไม่รู้อ่ะมันไปไหนหรอวะไอ้ต่อจอนีคี่ันี่ยนักโทษอ่ะหาดี ใครหลับวะอะไรพี่อะไเออมึงออกออกด้วยไอพี่ตายตายสะตอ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 ไม่โดนไม่โดนไม่โดนมจนม่เหนียวพี่โอ้โหไอเหี้ยเก็บโลไม่ได้มึงไอของโอ้โหาป่ะ ถ้างขยนเลยละเฮเป็มท็มาเอหดดหมดหมดหมห้ยตาผมแน่เลยไปข้างข้างโคตครับ้างโคตรครับชกข้างโคตรลงนะครับอ้โหชักลงหน้าเมืองเต็มเลยชักลงน้เมืองโอ้โหเยอะเลยนคุณลงมาทับมันอีกั้งเยโอ้โหเฮี้ยต้องร้นเลร้อนนเยี่ดุนโอ้ยเก็บใยีเก็บนนี้เล่นดิเออไมอแดงบิกวก เยช่วยนชแม่ดแร้จะกดปูมันลอนเช่มันจอนกัดรับมาโอ้โหตัวเดแในเกนในเกแขนเขียวไม่พิดักข้างเปขาวพิักเาเยอมันยังมีแปบนได้พิักแตผมิดมนไ่ไดี่ิบาทอาก่อนวะเนเองตัวสองตัวัจะไปนีมีงตัวมจะยิงอะจะยิงอะเออเดี๋ยวนะปหนึงแป๊บนึงปนึงได้ถึงม้แล้ว มันไหลมั่ะค uh, ุณเยอะวะอ่ะเยอะคนตดตเลยว่ะไหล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 มาถอยแล้วมาถอยแล้วม่ถอยม่ถอยเดี๋ยวดูกระสับไฟกระสับไฟเฮ้ยกระดงกระงอรับเลอุ้ยเนี่ยบอกว่าเหลืองเขียวไปแล้วไปแล้วไปไอ้กล้องหน้าพี่เขาสองตั้องย้ายไปไหนงอยู่นี่ไทีนี่แค่ล็อกหานตัวนึงวะพี่ไอ้ล็อกล็อกมันเป็นเลาแตกเลยเลยเแตกเยตาย